ถึงหุ่นจะไม่ดี หน้าจะไม่หวานละมุน แต่หน้าหนาวกอดอุ่นนะเธอ
สวัสดีค่ะ วันนี้อีปุ๊กฟิชชิ่งนะคะ พามาพบกับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ B สิบสอง นะคะ เป็นงานขายดีของเรานะคะ ตัวนี้นะคะท้ายจะเป็นทรงใบโพแหลมๆแบบนี้นะคะ สวยๆเป็นคลื่นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นจับซ้ายหรือจับขวานะคะ ตัวนี้ครบชุดพร้อมใช้งานวันนี้เรามาจัดเซตให้ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท และเป็นงานปีกอลูนะคะ ตัวนี้เราประกอบให้ครบชุดแต่อันนี้เราแยกออกมาให้ดูเลยนะคะ ตัวรางนะคะจะเป็นรางอลูมิเนียมยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนช่วงชัก หกสิบห้า ทิ้งปลาย สี่สิบห้า งาน สอง ระบบคือเราฝังแม่เหล็กไปให้ในรางแบบนี้เลยนะจ๊ะอ่ะประกอบไปพร้อมกับขาจับท่อโลหะตัวนี้นะคะ และ ไกกล่องสแตนเลสแบบมี safe ตัวนี้นะคะ เราประกอบไปให้นะคะ ในชุดที่ลูกค้าจะได้ไปชุดนี้ ปุ๊กจัดโปรให้กับปีกอลูมิเนียมขนาด ห้าสิบ เซนตัวนี้นะคะ ให้ประกอบไปให้ในชุดเลยนะ อ่ะ หนึ่งสี่เก้าเก้า ได้อะไรไปบ้างยังไม่พอแค่นี้ ยางนะคะ เป็นงานสองระบบสำหรับหาปลาหนึ่งชุดสำหรับไล่สัตว์หนึ่งชุดนะคะ จะมีไกอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ และลูกค้ายังจะได้ลูกเหล็กสำหรับไล่สัตว์ของตัวนี้นะ อีก สามสิบ ลูก อ่ะ ลูกหาปลาตัวนี้เราให้ไปเลยสองลูกนะคะ ขนาด สามสิบห้า เซนนะ ให้ไปเลยสองลูก ครบชุดพร้อมใช้งานแบบนี้รุ่นนี่ท้ายเป็นแบบนี้เลือกได้นะ จับซ้ายจับขวาเลือกได้เลยนะคะ หนึ่งสี่เก้าเก้า ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ใครสนใจรับโทรหาอีปุ๊กฟิชชิ่งได้เลยจ้า